ขอบคุณนะ ที่เธอยังเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวฉัน วันนี้ฉันเห็นแล้วว่าเธออยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันสัมผัสถึงความรักที่เธอมีต่อฉัน ฉันเห็นความเมตตาที่เธอให้ฉันตลอดเวลา ฉันรู้แล้วว่า เธอรอให้ฉัน เข้าใจตัวเองเสียที รู้ตัวเองเสียที เลิกโง่เสียที ว่าเธอไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหน ทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวเธอหมดแล้ว เธอจะใช้ชีวิต ในการสร้างประวัติศาสตร์ ในดวงจิตดวงวิญญาณของเธอเอง ไม่มีใครมาทำให้เธอได้ นอกจากเธอเลือกและก็ตัดสินใจ วันนี้ฉันเชื่อในตัวเธอ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเธอแล้ว เธอแม่งโคตรยิ่งใหญ่เลย ต่อไปนี้ทุกลมหายใจของฉัน ฉันคือเธอและเธอก็คือฉัน เราเกิดมาเพื่อสร้างความแตกต่าง เราเกิดมาเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ เราเกิดมาที่จะเป็นผู้ให้ เราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้สร้าง วันนี้ฉันเลือกแล้วว่าฉันจะเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันเลือกแล้ว ว่าฉันจะเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับครอบครัว ให้กับทุกคนที่ได้เจอฉัน วันนี้ฉันเลือกแล้วว่าทุกคนที่เจอฉัน ชีวิตเขาจะดีขึ้น คนที่เจอฉัน คนที่เจอดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้ เขาจะโชคดี เขาจะโชคดีที่สุด ที่มีฉันอยู่ในชีวิตเขา กูโคตรรักมึงเลยนะ ขอบคุณนะที่มึงไม่เคยทิ้ง ขอบคุณ ที่เธอรอฉันตลอดเวลา สิ้นสุดการรอคอยแล้ว มันเป็นเวลาแล้ว ที่เราจะสร้างความยิ่งใหญ่ มันเป็นเวลาแล้ว ที่เราจะสร้างความแตกต่าง มันเป็นเวลาแล้วที่เราจะเป็นผู้สร้าง วันนี้ เราจะพากัน นำพาชีวิตของตัวเรา ไปสร้างความยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย ที่เราทำไม่ได้ ขอบคุณนะ กูโคตรรักมึงเลย กูโคตรรักมึงเลยอะ ขอบคุณแม่หิมาลัย ที่ทำให้ฉัน ได้เห็นตัวเอง ขอบคุณความทรงจำ วันเวลา ที่โคตรพิเศษ ที่แสนพิเศษเลย ขอบคุณนะ